สวัสดีเจ้าลูกศิษย์และ FC วันนี้แม่มดมาทำคลิป ประกาศ รับสมัคร นะคะมือทอง ในการปลูก BB หรือว่ายักษ์เขียวค่ะ นี่ ก็ตามที่ กลุ่ม หัวหน้าชมรมเครือข่ายนะคะ ในการวิจัยปลูกสมุนไพรกัญชาของทางกระทรวงเวทมนต์ได้เสนอมา ในเรื่องของ การ รวบรวม มือทองของผู้ที่ปลูกกัญชามานะคะว่าเป็นยังไงคนไทยเรา พร้อมไหมอีกหน่อยเราจะเป็นศูนย์อบรมต่างชาติเข้ามาเรียนรู้รวมทั้งการที่เราจะต้องพัฒนาวิจัยก้าวหน้า ในเรื่องของสายพันธุ์ของเราเอง เพื่อจะเป็นผู้นำในเรื่องของ กัญชาระดับนานาชาตินะคะ วันนี้แม่มดก็เลยเมื่อเช้าหลังจากที่ประชุมกันแม่มดก็เลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นสปอนเซอร์ สำหรับ FC ลูกศิษย์หรือว่าท่านใดนะคะที่เป็นนักปลูกมือทองโดยเริ่มจากสายพันธุ์ ยักษ์เขียวหรือว่า BB Bruce Banner ซึ่ง หลอดหนึ่งแบบนี้นะคะจะมีประมาณ5เม็ด 5-6 เม็ด แต่ไม่ต่ำกว่า5เม็ดนะคะหลอดนี้เราก็ขายอยู่ที่นี่ หลอดหนึ่งรู้สึกจะ100 ดอลลาร์ค่ะ ขายอยู่ที่อเมริกานะคะ ซึ่งที่อเมริกานี้ เม็ดไม่มันไม่ได้มีปัญหาเหมือนเมืองไทยว่าเม็ดนี่ผิดกฎหมายไม่ใช่ที่นี่ ซื้อขายเม็ดกันปกติทั่วไปไม่ใช่ของผิดกฎหมายค่ะ ฉะนั้นที่นี่มันก็เลยง่ายแล้วก็มีFC หลายๆท่านที่ซื้อไปปลูกแล้วนะคะ ก็ ปลูกได้ดีเลยบอกว่าจะเป็นทั้ง indoor outdoor ปลูกได้เลยนะคะก็เลยว่าคราวนี้แม่มดจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนนะคะเม็ด Bush Banner ฟรีนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสมัครเข้าเป็นนักปลูกมือทองประจำกระทรวงเวทมนต์แบบนี้ ซึ่งในอนาคตเนี่ย จริงๆก็มีแล้วนะคะตอนนี้อีกหนึ่งสายเขาก็ทำโรงเรียนเพาะพันธุ์พัฒนาวิจัยสายพันธุ์กัญชาในประเทศไทยรู้สึกน้อง แม่จำชื่อไปได้ นะคะมีค่ะจะเป็นสายอีกสายหนึ่งก็คือสายลุงดำซึ่งเป็น ผู้มีชื่อเสียงที่สุดเลย ในกลุ่มเครือข่ายเราเป็นที่เคารพรักของพี่น้องสายเขียวเราก็คือลุงดำเกาะเต่านะคะ นั่นก็ เป็นมือหนึ่งละของประเทศไทยเป็นครูบาอาจารย์ของเราที่เราจะได้เรียนรู้ในการเพาะปลูกนะคะวันนี้แม่มดก็เลยมา ทำคลิปนะคะสมัครเข้ามานักปลูกมือทองนะคะตอนนี้เราก็ได้โค้ชก็คือว่าโค้ชลุงอ้วนกับโค้ชน้องเมย์เป็นคนช่วยดู คัดเลือก ผู้ที่จะมาแข่งกันปลูก สายพันธุ์ BB นะคะหรือว่า Bush Banner หรือว่ายักษ์เขียว นะคะค่ะ รู้สึกเราขายอยู่ที่นี่ที่เมืองลาวขายอยู่นะคะ ถ้าอยากได้ก็ติดต่อหมอจินตนาได้นะคะก็คือหลอดหนึ่งเนี่ยก็ 4,000 บาทมี 5 เม็ด 6 เม็ด 7 เม็ดนะคะประมาณนั้นนะเจ้าแล้วแต่ ที่ใส่เข้าไปใน1หลอด 1 หลอดแบบนี้คือทั้งหลอดเลยนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของสายพันธุ์นะคะเราต้อง ถ้าเราอยู่ในธุรกิจกัญชาเราต้องเรียนรู้เรื่องสายพันธุ์เราต้องพัฒนาวิจัย เรื่องของสายพันธุ์ให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะจมอยู่กับที่เดิมนะคะเราจะไปอยู่ในเขาเรียกว่าตลาดนานาชาติตลาดระดับโลก ในเรื่องของการวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ซึ่งแม่มดก็ทำที่ออริกอน ที่ไร่ของเรานะคะไร่ล้านช้างเราวิจัยพัฒนาสายพันธุ์มาตลอดจนปีนี้เนี่ยเราได้ทั้งหมดสายพันธุ์ใหม่เนี่ย3สายพันธุ์แต่สายพันธุ์ที่เราจะส่งเข้าประกวดเป็นชื่อของเราก็คือสายพันธุ์แกมเบอรี่777ซึ่งปีนี้เราจะส่งเข้าประกวดในงาน High Time แล้วก็ ทุกรัฐที่มีการจัดประกวดแข่งขัน ของ High Time ค่ะอันนี้ก็เลยมาฝากคลิปไว้อย่าลืม สมัครสนใจ นักปลูกมือทองติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ